ไอ้มาก็ความฝัน
ให้มาจากความฝัน โอ้ครับไอ้แล้วไอ้สิดื่มอีหยังครับ
ไอ้ดื่มความฝัน
แต่ก็ไอ้ เอองั้นไอ้ก็ดื่มความฝันห้องต่อไปก่อนเนอะ
เวลาผ่านไป ถ้านับเป็นเบียร์ คงประมาณ2 ขวดแบบไม่ต้องรีบร้อน แต่นี่เป็นความฝัน กวีเขายาวนั่งดื่มความฝันจนคอแห้ง เขาจึงตัดสินใจเดินเนิบช้าอย่างล่องลอยเหนือปุยเมฆมิสู้ไปสู่เคาน์เตอร์บาร์แล้วเอื้อนเอ่ยวาจาแผ่วเบาราวเสียงกระซิบของผีบ้า เอ้ยผีเสื้อ
เปียกครับ
น้ำส้มเหมือนเหรอ เปียกครับ
บริกรเปียก ยังเขย่าหยุดเขย่าแล้วมองหน้าแล้วยักคิ้วให้กวี และตอบว่า
ฝันเอาครับ
และแล้ว ชายหนุ่มผมยาวเคลียไหล ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมเปล่งประโยคที่คุ้นเคยนำหน้าขาสองข้างเดินไขว้กันไปไขว้กันมาบอกว่า
สลัม ฮัลโหลนะเบเบ้ จุ๊บจุ๊บรักนะเบเบ้ รักแต่ไม่แสดงออกจุ๊บจุ๊บ
ขาซ้ายเขาเดินไปตามสัญชาตญาณเบื้องลึกขาขวาก้าวเดินไปสู่ดินแดนที่มีแต่ความรื่นรมและมึนเมา และขาทั้งสองข้างก็พาเขามาหยุดที่โต๊ะกวีเครายาว <laughs> เขาเอ่ยขึ้นทักทาย ทั้งที่เปลือกตาบนทั้งสองข้างกำลังบดขยี้ เปลือกตาล่างอยู่ทางสายหน้า อย่างสิ้นหวัง
ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย ต้องเป็นผู้คุมประชาชนต้องเป็นผู้คุมอธิปไตย ปัจจัยนายทุน ปัจจัยศักดินาปัจจัยอำมาตย์หรือทหาร มีใครบ้างที่จะทำให้